สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณหญิงอยู่หน้าร้าน Crang Shop นี่ มาซื้อเข่งนอนให้ฮังเล ใช่ปะ ตอนแรกนอนเป็นเข่งหวายแล้วก็ฮังเลกัด ถามว่าฮังเลชอบไหมฮังเลชอบแม่เลยเสียตังค์นะ นี่ เป็นพลาสติก ถ้าเกิดใครสนใจนะ มาดูได้ที่งาน Impact นี่ มีหลายสีหลายแบบ เห็นนะ นี่นะอ่ะดูก่อน อ่า อันนี้ก็ จะเป็นเข่งนอน อ่า แบบนี้ ฮังเลชอบ มีหลายสีนะคะ เป็นพลาสติก อันนี้ปกติราคาเท่าไหร่นะคะ หกเก้า
ถ้าราคาปลีก
อ๋อ ราคาปลีกเจ็ดห้าในงานขายเท่าไหร่เดี๋ยวตัวเอง อ๋อ ในงานขายที่หกเก้านะ ใครสนใจลองมาดูได้ฮังเลชอบไหมลูก ชอบแม่เสียตังค์เนาะ โอเคค่ะ